ไปนี้ก็เชิญท่านพันตำรวจโท ภากรสุขประเสริฐ รองผู้กำกับสพอเชียงขวัญ ตัวแทนรองผู้บังคับการจังหวัดสกลนคร พันตำรวจเอกสมประสงค์พิมพิลา ท่านกฤษดาพลเยี่ยม อุดดอนเมืองขอเรียนเชิญครับเสียเพลงสารคาม ครูเต๋าป่าติ้ว เสียเอ็กร้อยเอ็ด เสียม่อนพลทอง ดาบตำรวจคำหนึ่ง พงประสิทธิ์ ครับในโอกาสนี้นะครับ ผมได้รับเกียรติจาก เจ้านายนะครับเก่าของท่านกฤษดาพลเยี่ยม ท่านกฤษดาพลเยี่ยมวันนี้ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญคนหนึ่งนะครับที่มีรายการนี้เกิดขึ้นได้นะครับขอตบมือให้ท่านกฤษดาคาแคด้วยครับ ท่านผู้มีเกียรติที่รักทุกท่านครับ แฟนมวยที่เคารพทุกท่านนะครับ นักมวยที่ขึ้นมาโชว์ตัววันนี้นะครับ จะจัดในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ ดังนั้นนะครับขอเรียนเชิญพี่น้องทุกท่านนะครับ ขอให้ท่านนะครับมาเป็นเกียรติในวันนั้นนะครับ 21 กุมภาพันธ์เป็นรายการใหญ่และมีมวย เล็กๆเดิมพันอีกครั้งหนึ่งนะครับจะแจ้งให้ทราบสำหรับวันนี้ชัวร์ตัวเท่านี้ก่อนนะครับ ครับก่อนจะถึงตรงนั้นนะครับผมจะให้ท่าน ประธานในพิธีนะครับท่านพันตำรวจโทภากรสุขประเสริฐได้กล่าวเปิดงาน สำหรับงานที่มีวันนี้ขึ้นได้ก็เพราะท่านกฤษดาผมขอเรียนเชิญท่านพันตำรวจโทภากรสุขประเสริฐครับท่านมาเป็นประธานในวันนี้ครับ
ก็ขอขอบคุณ มิตรรักแฟนมวยทุกท่านนะครับณโอกาสนี้นะครับ ก็ขอ ขอบคุณนะครับท่านอาจารย์สมภพเฉลิมแสนนะครับ หรือครูแหล่เพชรพลาญชัยนะครับ ประธานเวทีมวยนะครับขอเสียงตบมือให้กับอาจารย์สมภพด้วยครับผม และในโอกาสนี้นะครับ เราก็ได้เปลี่ยนแปลงนะครับผู้บริหารสมาคมคนใหม่นะครับ ขอต้อนรับท่านชูชาติเพชรทูลครับขอเสียงตบมือด้วยครับผม นะครับ ในโอกาสนี้นะครับ มิตรรักแฟนมวยทุกท่านนะครับ ก็จะได้พบมวยคู่เอกนะครับที่มีฝีไม้ลายมือจัดจ้าน แล้วก็เป็นคู่เอกในวันนี้นะครับ แล้วก็ จะนำสู่มวยของเราสู่ระดับ ประเทศและระดับ สากลต่อไปนะครับขอตบมือให้กับท่านชูชาติเพชรทูลครับครับผม ครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ กับท่านพิธีกรนะครับ
ก็ต้องขอขอบคุณท่านพันตำรวจโทภากรสุขประเสริฐ วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านนะครับมาเป็นประธานในการเปิดการแข่งขันมวยวันสถาปนาครบรอบ 6 ปีที่ 6 นะครับ ผมลืมนะครับท่านประธานเวทีนะครับท่านอาจารย์สมภพเฉลิมแสนขอเรียนเชิญครับ ครับคู่มวยนะครับที่จะต่อยในวันที่ 21 กุมภาพันธ์นะครับคู่แรกนะครับ วันนี้นะครับ เก้าเหลี่ยมชอเพชรทูลครับ ต่อยกับเพชรดำพิรุณรถตู้ครับ ลุงเพชรสจมนตรี วันนี้นะครับต่อยกับเพชรดำสิทธิ์จ่ากุ้ง วันนี้ชนะน็อกแล้วอีกคนหนึ่งชนะคะแนนนะครับ คู่มวยย้อนยุคเกียรติศักดิ์ ปอกิติศักดิ์นะครับ พบกับปฏิวัติสิทธิ์สังสกลขอเรียนเชิญสังสกลด้วยครับ ขอเรียนเชิญสังสกลด้วยครับ พลังหนุ่มลูกมะขามหวาน ต่อยกับชาญพัวก้าวไกลยิมพรุ่งนี้นะครับชาญพัวต่อยนะครับที่กรุงเทพไม่สามารถมาได้นะครับ วีโก้สทเกษตรครับ โชว์ตัวหน่อย ต่อยกับแสงตะวันโรงเรียนกีฬาขอนแก่นครับ ดาวรุ่งฟอร์มสดนะครับหลังจากต่อยมารอบไฟสุดท้ายชนะเปลวไฟสุรนครนะครับ คู่เอกมงคลชัยลูกเจ้าพ่อมเหสัก